แม้ชีวิตในวัยเด็กของศาสตราจารย์เดชาวราชุนจะไม่ได้มีอะไรบ่งบอกว่าท่านจะต้องกลายเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงต่อไปในอนาคต แต่หลังจากที่ท่านได้รู้จักกับเพื่อนร่วมห้องที่มีฝีมือในทางศิลปะ ก็ทำให้ท่านได้เริ่มมองเห็นเส้นทางเดินในชีวิตของตัวเอง
ในวัยเด็กก็จะชอบงานหัตถกรรม ชอบวาดเขียน ชอบเล่นดนตรี พ่อก็อยากจะให้ไปเรียนทหาร เพราะพ่อเป็นทหาร ผมบอกไม่เอาอ่ะ พอดีตอนม.6 มาเข้าที่โรงเรียนวัดสุทธิ ก็มีเพื่อนคนหนึ่งเขาชอบวาดรูป เขาก็วาดรูปสีน้ำ รูปเอ็นวิสรูปคลิปริชาร์ดอะไรสมัยก่อนนู้นน่ะ ผมก็เลยนั่งวาดกับเขา
จากจุดเริ่มต้นเล็กๆที่เป็นเพียงแค่ความชื่นชอบก็พัฒนามาเป็นความหลงไหลจนอยากจะเข้าใจในความหมายของคำว่าศิลปะที่แท้จริงและนั่นคือการเริ่มต้นนับหนึ่งในชีวิตของท่านเพื่อเดินไปสู่ความเป็นศิลปินมืออาชีพ
ก็ขอพ่อบอกว่าเดี๋ยวจบเนี่ยจะไปเข้าเพาะช่าง พ่อบอกไปเรียนทำไม เดี๋ยวแกก็ต้องไปเขียนลงหนังอะไรอย่างเงี้ยชีวิตมันจะไม่มีอนาคตอะไร ผมก็บอกว่าผมขอเรียนเป็นครูนะ พ่อบอกว่าเขาก็ไม่ให้แกเป็นครูใหญ่แล้วก็เป็นครูวาดเขียนนั่นแหละ
ถึงแม้ครอบครัวของท่านจะไม่ค่อยให้การสนับสนุนแต่เมื่อโชคชะตาได้กำหนดมาแล้วให้ท่านต้องไปเป็นศิลปินจึงทำให้ความตั้งใจของท่านในการเข้าเรียนที่เพาะช่างสามารถก้าวผ่านอุปสรรคนั้นมาได้
พอเราได้เข้าเรียนที่เพาะช่างก็ชอบออกไปวาดรูป โดยเฉพาะสีน้ำก็เที่ยวไปเดินวาดแถวเยาวราชตามวัดตามบาร์อะไรต่างๆเนี่ยผลการเรียนก็เลยได้ที่หนึ่งของชั้น ตอนปลายๆผมก็ไปเขียนรูปที่วัดนางนอง ก็ไปเจอนักเรียนช่างศิลป์5คน มีอยู่คนหนึ่งเขาก็มาคุยกับผม ก็ทำให้ผมเนี่ยรู้สึกปลื้มใจแล้วก็ประทับใจเขามาก แล้วต่อมานักเรียนช่างศิลป์คนนั้นก็มาสอบเข้าศิลปากร แล้วก็นั่งติดกับผมอีก นักศึกษาคนนั้นก็คืออาจารย์นนทิวัฒน์จันทนปรินทร์ก็เลยเป็นเพื่อนรักช่วยเหลือเกื้อกูลกันจนกระทั่งท่านเสียชีวิตไป
ระหว่างที่เรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยศิลปากร ความสามารถทางด้านศิลปะของท่านก็เริ่มปรากฏออกมาให้เห็นอยู่เป็นระยะระยะ จนเป็นที่เลื่องลือของทั้งนักศึกษาและครูบาอาจารย์อย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน
หลังจากที่ผมเข้าศิลปากรได้ ผมชอบวิชาองค์ประกอบของท่านศาสตราจารย์เกียรติคุณชลูดนิ่มเสมอ ท่านก็ให้หัวข้อเราทำงาน ให้เราได้มีโอกาสได้เลือกว่าหัวข้อไหนจะถูกใจ นะฮะผมก็เลยไปเก็บกระดาษวาดเขียนสีน้ำที่เพื่อนทิ้งๆในห้องโดยทดลองเอาน้ำสารส้มเอาสีเอาน้ำทาแล้วก็เอาเตาอั้งโล่มาย่างกระดาษสีน้ำเนี่ยมันจะขึ้นเป็นสีน้ำตาลเราก็เอาสีชอล์กอะไรมาช่วยเติมเหมือนองค์ประกอบแบบเด็กๆอ่ะ ปรากฏว่าเอาส่งอาจารย์100แผ่นอาจารย์ก็ให้มา100คะแนนเต็มรุ่นพี่วิ่งมาดูกันใหญ่เลยเพราะว่าไม่เคยมีใครได้องค์ประกอบ100คะแนนนะงานชุดนี้ผมก็เอามาส่งงานศิลปกรรมแห่งชาติก็ได้เข้าแสดงก็เลยรู้ว่าถ้าเราทำเป็นลักษณะแนวความคิดเป็นแบบนามธรรมเนี่ยมันก็สามารถแสดงศิลปกรรมแห่งชาติได้ผมก็เลยเริ่มทำนามธรรมจากนั้นเป็นต้นมา
แต่ด้วยความที่สังคมไทยในช่วงที่ศาสตราจารย์เดชาวราชุนกำลังใกล้จะจบการศึกษาอยู่นั้นยังไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องของศิลปะเท่าไหร่นักการจะหาเลี้ยงชีวิตด้วยการเป็นศิลปินเพียงอย่างเดียวนั้นจึงเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยาก
จบแล้วก็อยากจะเป็นศิลปินแต่บ้านเรามันไม่ค่อยมีคนสะสมงานศิลปะเพราะนั้นการที่เราจะอยู่รอดโดยการทำงานศิลปะมันก็จะยากแล้วอีกอย่างหนึ่งลักษณะงานของผมค่อนข้างจะเป็นนามธรรมซึ่งสมัยนั้นก็ไม่ค่อยมีคนเข้าถึงงานถึงสมัยนี้ก็ยังยากอยู่ ก็เลยคิดว่าเราก็คงจะต้องหาอะไรทำสักอย่างที่มันมีเงินเดือนแล้วเราจะได้มีโอกาสได้ทำงานศิลปะก็ดูแล้วว่าการเป็นครูมันเป็นโอกาสที่ดีที่สุดที่เราจะได้ใช้วิชาความรู้ถ่ายทอดให้กับนักศึกษาก็เลยไปสมัครเป็นครูที่วิทยาลัยวิชาการก่อสร้างบางพลัดซึ่งต่อมาก็ย้ายไปสมทบเป็นสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง
ด้วยนิสัยที่เป็นคนชอบทดลองทำอะไรใหม่ๆอยู่เสมอจึงทำให้ผลงานในแต่ละช่วงชีวิตของท่านมีความหลากหลายไม่ซ้ำแบบกันและยังไม่อยู่ภายใต้ข้อจำกัดใดๆอีกด้วย
การทำงานศิลปะของผมเนี่ยผมเปลี่ยนเพราะว่าผมอยากหาความสุขจากสิ่งที่ผมอยากทำมากกว่าเพราะนั้นการเปลี่ยนรูปแบบเปลี่ยนเทคนิคเปลี่ยนวัสดุอะไรต่างๆมันเกิดจากความสนใจที่เราอยากจะทำอะไรใหม่ๆแล้วนอกจากนั้นผมก็ชอบที่จะทำหนังเนี่ยตัดหมวกตัดกระเป๋าตัดเป้ทำเป็นร้อยๆใบเลยเพราะเป็นคนอยู่เฉยๆไม่ได้
แม้ในการเรียนศิลปะจะไม่ได้การันตีว่าผู้ที่จบออกมาจะต้องไปเป็นศิลปินเหมือนกันทุกคนแต่ศิลปะก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญสำหรับการใช้ชีวิตของมนุษย์ให้มีทั้งเรื่องของทักษะและจินตนาการควบคู่กันไป
มนุษย์เราเนี่ยมันมีสมองสองซีก ซีกซ้ายมันเป็นเรื่องของทางวิทยาศาสตร์ที่มีเหตุผล ซีกขวาเนี่ยมันเป็นเรื่องของจินตนาการ เป็นเรื่องอารมณ์ความรู้สึก เป็นเรื่องของความสุข การใช้สมองสองซีก เท่าที่ผมเห็นก็มีดาวินชีกับในหลวงรัชกาลที่ 9 ซึ่งเก่งทั้งทางด้านวิทยาศาสตร์ และก็ทางด้านศิลปะ
พระอัจฉริยภาพทางด้านศิลปะของในหลวงรัชกาลที่ 9 นั้น มีจุดเริ่มต้นมาจากความสนพระราชหฤทัยส่วนพระองค์ตั้งแต่ทรงพระเยาว์เป็นส่วนใหญ่ ดังนั้นภาพวาดฝีพระหัตถ์ของพระองค์ท่านจึงนับเป็นศิลปะบริสุทธิ์ที่หาได้ยากยิ่ง
พระองค์ท่านสนใจ เมื่อท่านสนใจท่านมาศึกษาได้ไม่เท่าไหร่ท่านก็วาดได้ แต่การวาดของท่านในระยะแรกเนี่ยท่านก็เขียนจากรูปเหมือน แต่สุดท้ายแล้วท่านก็จะทำอย่างที่ท่านคิดมากกว่าที่ท่านเห็น เพราะนั้นอารมณ์ความรู้สึกที่ท่านทำงานในช่วงหลังเนี่ยมันก็จะเป็นนามธรรม มันเป็นความรู้สึกที่ท่านแสดงออก ซึ่งเป็นงานศิลปะเพียวๆ น้อยคนนักที่จะทำได้